โอเคครับผม สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ชาวรถกระบะครับผม กลับมาพบกับผมอีกแล้ว Boom นะครับ ในช่องกระบะกับ Boom นะครับ ที่จะมารีวิวเจ้าตัวรถกระบะให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะใช้งานนะครับ วิ่งส่งของหรือว่าจะใช้ภายในครอบครัว เราก็มีให้เลือกทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่ ประตูหรือว่าจะเป็นแคปหรือว่าตอนเดียว เราก็มีครับผม และวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Isuzu D-Max Hilander สี่ ประตูนะครับ สามจุดศูนย์ แซด นะครับ คันนี้ได้มาเป็นเกียร์ออโต้ด้วย รถปี สองพันสิบสาม ครับ เลขไมล์เพียงแค่ แสนสี่ เท่านั้น รถปี สองพันสิบสาม เลขไมล์ แสนสี่ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ กับราคาสุดพิเศษครับผม ราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผม เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยครับผม ได้รถสวยๆ สภาพเนียนๆ เอาไปใช้กัน เอาไปวิ่งใช้งานหรือว่าใช้ในครอบครัวก็สามารถใช้ได้ครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์ใครสนใจจับจองนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ได้เลยครับผม มาครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆตัวรถกันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้าง ภาพอาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ เพราะฟ้าเริ่มมืดแล้ว นี่ครับ ดูกันที่ด้านหน้านะครับผม กระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมชิ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Isuzu ครับผม ไม่มีร่องรอยของสนิมแน่นอนครับ สีเงาเงาเนียนๆสวยๆ แล้วก็มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ลูกแก้วสวยๆแบบนี้ โคมไฟใสๆนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยในกันชนด้านหน้านะครับ กันชนด้านหน้าเป็นสีเทานะครับ ตัดกับสีบรอนซ์สี silver ของตัวรถนะครับผม ถือว่าดีไซน์มาได้สวยงามมากๆ ฝั่งนี้ก็จะมืดหน่อยนะครับ ไปดูกันที่ฝั่งนู้นดีกว่า โอเคครับผม มาครับ ดูกันที่ช่วงล้อนะครับ คิ้วซุ้มล้อก็ได้มาเป็นสีเทาเข้มเหมือนกันนะครับ คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบเจ็ด แม็กอลลอยเดิมๆ จาก Isuzu เลยครับผม แม็กขอบ สิบเจ็ด นะ รัดมาด้วยยางปีใหม่ๆครับผม ยางรู้สึกจะปี ยี่สิบ ดอกยางยังแน่นๆ ครบๆกันอยู่ครับ สามารถใช้งานกันต่อได้ยาวๆนะ นี่ครับ คิ้วซุ้มล้อลากยาวมาจนถึงแถบด้านข้างนะครับผม รอบตัวรถเลย ถือว่าสวยงามมาก เป็นชุดสเกิร์ตเลยก็ว่าได้ นี่ครับ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้านะครับผม เป็นสีโครเมียม ทำให้ดูหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วเรียบร้อยครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ แต่สภาพยังเหมือนใหม่อยู่เลย ไม่ตกรุ่นนะครับ ไม่ตกยุคแน่นอน เอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆครับผม ใช้งานได้สบายๆ มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังในตัวส่วนของโคมไฟนะครับ มีกรอบโครเมียม ครอบให้แล้วเรียบร้อย ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอย สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยครับผม โลโก้ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบนะ มือเปิดก็เป็นตัวโครเมียมนะครับ อันสุดท้ายบันไดขึ้นด้านหลังก็เป็นโครเมียมเหมือนกัน ด้านหลังนี่ครับ มือเปิดโครเมียมแถบสวยๆอย่างนี้ครับ อุปกรณ์อะไหล่ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับสำหรับกระบะคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเหล็กห้อยนะครับผม ก็มีมาให้แล้ว ไฟเบรกดวงที่สามอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในตัวรถของ สามจุดศูนย์ แซด คันนี้กันดีกว่า ว่าเป็นไงกันบ้าง อันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะ มือจับก็เป็นโครเมียมนะครับ มีกันรอยมาให้แล้วเรียบร้อย โอเคครับ อาจจะมืดหน่อยนะ เริ่มต้นกันที่แผงประตู เป็นสีดำนะครับผม คุมโทนมาด้วยสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า หนึ่ง ออโต้ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม ควบคุมเสียง control เสียงได้จากตรงนี้เลยครับ หรือว่าจะรับสายโทรศัพท์ก็สามารถทำได้ครับผม อันนี้ได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายๆ ขับสบายๆครับผม สามารถใช้งานกับครอบครัวได้เลย ด้านในนะครับ ได้มาเป็นเบาะหนังสีดำเข้ม อาจจะไม่เห็นกันนะครับ เพราะว่ามันมืดมาก โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูสักเล็กน้อย น้ำมันก็ไม่ค่อยมีนะครับผม ให้ดูด้านหลังก่อนดีกว่า ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำเข้มเหมือนกันนะครับผม ไม่มีรอยยุบรอยบุบรอยขาดแน่นอน สภาพคือใช้งานมาน้อยๆนะครับ น่าจะไม่ได้ใช้ขนของหนัก น่าจะใช้เพียงแค่ภายในครอบครัวครับ เจ้าของคนเก่าดูแลรักษามาเป็นอย่างดีแน่นอน สตาร์ทรถให้ดูสักเล็กน้อยครับ โอเคครับผม สตาร์ททีเดียวติด หน้าปัดเรือนไมล์ได้มาเป็นสองหลุมนะครับผม ฝั่งซ้ายตัววัดรอบฝั่งขวาเป็นตัววัดความเร็วนะครับผม เลขไมล์แค่แสนสี่นะดูได้ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แน่นอน ทางเรารับประกันนะครับ ทั้งเรื่องโครงสร้าง ทุกอย่างคือเดิมๆทั้งคันครับ ไม่มีการตัดต่อตัดแต่ง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ น้ำท่วมไม่มีแน่นอนครับ นี่ครับ ออปชั่นก็เยอะๆอยู่นะ ที่เก็บของเก็บของ ถือว่าใช้ได้เลย นี่ครับ ตรงกลางมีจอทัชสกรีน สามารถใส่ เอส ดี card ได้ แล้วก็เปิดเป็น Navigator ครับ เปิดเพลง เสียบ ยู เอส บี เปิดบลูทูธได้ปกติเลย แล้วก็มาเป็น แอร์ระบบออโต้นะครับ ใช้งานกันได้ยาวๆนะ เปิดไฟก็ได้ โอเค แอร์เย็นนะครับ อันนี้ นี่ครับ ด้านหลังมี belt มาให้ครบๆนะ ไม่ต้องกลัวอันตรายเลย แผงประตูก็จะตัดมาด้วยสี เอ่อ สี silver นะครับ สีเทาๆ สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องกันสักเล็กน้อย นี่ครับ ออปชั่นเยอะนะ ไม่เหมือนรถกระบะเลย รถกระบะไม่น่าออปชั่นเยอะขนาดนี้ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่อง รถสภาพดีมากนะครับผม ใช้งาน ถือว่าใช้งานมาน้อยนะ รักษาดูแลรักษาอะไรเป็นอย่างดี ผมเปิดฝากระโปรงให้ดูสักเล็กน้อยดีกว่า อาจจะมืดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยพี่ๆด้วย เพราะว่า มันก็ดึกแล้ว นี่ครับ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีสั่นนะครับผม ไม่มีการไหลเลี้ยวไหลเลี้ยวของน้ำมันเครื่องนะ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมดหัวแบตลูกใหม่เปลี่ยนมาให้แล้วใช้งานได้อีกปีสองปี คานหน้านะครับ คานหน้าไม่มี ไม่มีโยงนะ ไม่มีชนหนักแน่นอน ดูได้เลยครับผม ไม่มีการชาร์จ สีแดงสีเหลืองแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนนะ โครงเดิมๆสีเดิมๆจากโรงงานเลย ถือว่าสภาพดีมากๆนะครับคันนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ มาครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุป ราคาให้ฟังกันคร่าวๆนะ สำหรับเจ้าตัว Isuzu D-Max Hilander สี่ประตูนะครับคันนี้ สามจุดศูนย์ แซด นะครับ เครื่องยนต์ สามพัน นะคันนี้ ใช้มาเป็นเกียร์ออโต้ครับ รถปี สองพันสิบสาม กับเลขไมล์แค่แสนสี่เท่านั้น เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ ราคาก็พิเศษเหมือนกัน ราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจหรือว่าพี่ๆคนไหนสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับ เอารถกระบะไปไว้ใช้งานก็ จับจองกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ก่อนได้ครับ ไม่มีปัญหาเลยโทรหาผมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก่อนไปนะครับ ก็ขอฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย กดติดตามให้ผมด้วย ผมจะได้มารีวิวรถกระบะกันอีกเยอะๆ และอยากให้ผมรีวิวคันไหน ก็ คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม